สวัสดีครับผมทามอยากจะสอบถามเรื่องอ่ามาตรการลดภาษีที่ว่าเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยเมื่อกี้จริงๆอยากตอบพี่เจ้ยด้วยเรื่องอ่าเรื่องการที่ว่าถ้าเราส่งออกผลงานไป เรากลัวว่าจะตอนกลับเข้ามาเราเสียภาษี ซึ่งจริงๆปัจจุบันเนี่ยมาตรการตรงเนี้ยการทำสุทธินำกลับเนี่ยก็มีอยู่แล้ว คือไม่จำเป็นที่ว่าเวลา
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วใช่ คือไอ้มาตรการภาษีตรงเนี้ย
ค่าใช้จ่ายในการทำสุทธินำกลับ
มันมีค่ามันมีค่าทำ re-importation อ่าไม่น่าจะเกินหมื่นห้านะครับ
ทำเอกสาร
ต่อ shipment นี่คือค่าที่ว่าอ่า shipping ทำไปแล้ว ทีนี้เนี่ยอ่าเข้าใจเลยว่านโยบายตรงเนี้ยนอกจากจะว่ามันจะสนับสนุน อ่าผู้ซื้อซึ่งนักสะสมต่างๆ ที่ต้องการจะนำงานศิลปะ เข้ามาในประเทศ ซึ่งทุกวันเนี้ยเสียกันอยู่ สิบบวกแปดเปอร์เซ็นต์ สามสิบบวกแปด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ย อ่า ผมอยากสอบสอบถามว่ามันจะช่วยกับ ศิลปินไทยยังไงบ้าง จากการลดภาษีตรงนี้หนึ่งในในวันที่ว่าถ้างานต่างประเทศเข้ามาเยอะๆ แล้วมันจะ flood market เราแค่ไหน นโยบายของเราที่ว่าเราจะส่งเสริมแกลเลอรี่ที่เขาต้องการจะส่งออก งานศิลปะพวกนี้ไปต่างประเทศไป art fair ตรงเนี้ยเรามีนโยบายในการสนับสนับสนุนเขาไหม หรือว่ามี incentive ในการบอกว่าเราต้องการจะให้เราส่งออกงานศิลปะมากขึ้น แทนที่จะนำเข้ามาอะไรเงี้ยครับ ฝากไว้
ขออนุญาตนิดนึง คือ เอิ่มวันนี้ที่มาเนี่ยอยากฟังความคิดเห็นเนาะอยากฟัง suggestion น่ะคือว่าพวกเราเป็นคนทำงานน่ะคือจะมาถามว่าทำยังทำยังทำยังเนี้ยยังไม่ได้ทำตั้งเยอะแยะ แล้วก็เอ่อเพราะงั้นน่ะอยากจะขอไอเดียอยากขอความเห็นว่าควรจะทำอะไร ควรจะทำโครงการอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเรามองในภาพรวมว่าเราต้องการทำให้ภาษีมันเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยเพื่อกระตุ้นทำให้เกิดการแข่งขันที่เสรีก็หมายความว่าตลาดของเราจะเป็นตลาด dynamic เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่พี่พูดตอนต้นนะว่ามันก็คือ pro and con เนาะก็คือว่ามันก็จะมีความเปรียบเทียบระหว่างไอเป็น international brand กับ local brand เพราะฉะนั้น local brand ก็พูดจริงๆว่าก็ก็ suffer พอสมควรนะถ้าเกิดว่ามันมีการเปิดตลาด แต่เราจะไม่เปิดได้ยังไงในเมื่อถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราต้องการที่จะเป็นหมุดหมายหนึ่งใน Art Map อะเพราะงั้นนะเราก็ต้องเปิดให้มีการแข่งขัน ก็เลยต้องบอกว่า มาถามไม่ได้หรอกว่าทำหรือยังคิดหรือยังต้องให้ช่วยคิด
ก็เลยถามว่าแล้วเรามีนโยบายยังไงที่จะ
อืม
เราจะส่งออก
ครับตอบได้ฮะตอบได้
งานศิลปะ
<laughs> จะตอบอย่างนี้ฮะเอ่อ เมื่อเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยผมไปพบรัฐมนตรีทาง รัฐมนตรีวัฒนธรรมคนใหม่เนี่ยนะนะ ไปพูดคุยเรื่องเรื่อง Soft Power ให้ท่านฟังเพราะว่าท่านก็ไม่ไม่ได้ฟังจาก เราโดยตรง บางทีท่านฟังจาก อธิบดีลูกน้องท่านนะพวกนี้ก็ก็อาจจะไม่ไม่กระจ่างเท่าที่เราไปพูด แล้วก็เราก็มีการผมก็ถามว่าเออแบบเราจะมีที่แสดงเอเวอเรสต์เบนาเล่ที่มันดีกว่าไอ้ที่อยู่หน้าห้องน้ำไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ผมก็ถามท่านอย่างนี้ตรงๆเลยนะ ว่าเออเนี่ยมัน คือคือมันน่าน้อยใจอะไรแค่เนี่ยว่าเออเวนิสเบนาเล่เราไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปหลายปีแล้วอะไรเงี้ย ท่านก็แจ้งว่าท่าน เอ้ท่านแจ้งหรือลูกน้องเออ ใครแจ้งนะอธิบดีใช่ไหมอธิบดี <laughs> ท่านไม่ได้พูดอธิบดีพูดอยู่ข้างๆว่าว่าเออก็ได้ที่แล้วเออดีกว่าเดิมอยู่ที่ซานมาโคอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เพราะฉะนั้นผมผมเห็นด้วยมากๆเกี่ยวกับเรื่องของการ เอ่ออันที่หนึ่งสำหรับศิลปะร่วมสมัยของการปรากฏตัวของศิลปินไทยและศิลปะไทย ในการไปอยู่ใน อีเวนท์ที่เป็นระดับโลกไม่ใช่แค่เวนิสนะฮะ Documenta หรือ อีกสักสองที่นะฮะก็ควรจะถูกเลือกให้เป็น จุดหมาย ถาวรระยะยาว เอ่อที่เป็น policy เพื่อที่จะทำให้พื้นที่ในต่างประเทศเนี่ยพื้นที่นานาชาติเนี่ย ศิลปะไทยได้ไปแสดงอันนี้คือส่วนที่มันเป็นเรื่องของ การนำเสนอศิลปะร่วมสมัยของไทยในแวดวงของเอ่อเทศกาลศิลปะ อันที่สองเนี่ย ท่านถามผมเองแหละผมก็พูดเรื่อง Art Fair ท่านก็จะจะให้มี Thailand Pavilion ไปอยู่ที่ อยู่ที่ Art Basel มาฮ่องกงนี่แหละ ทีนี้แต่ว่ามันไม่ใช่หลักการผมก็บอกไม่ใช่หลักการของ Art Fair ที่จะมีไอ้ Pavilion ประเทศอ่ะ มันมันเขาไม่ให้ทำอย่างนั้นเพราะว่าเขาก็จะเอาจากแกลเลอรี่ใช่ไหมและแกลเลอรี่นั้นน่ะก็ต้องผ่านการ เห็นชอบมีประวัติการ ออกอะไรของเขาเนี่ยมีกระบวนการเนี่ยนะมีกระบวนการที่เขาจะ curate แกลเลอรี่เข้าไปแสดงใน art fair เหล่านั้นด้วย ซึ่งตรงนี้ ในความเห็นส่วนตัวผมผมคิดว่า เออเราอาจจะเป็นลักษณะที่ว่า ให้ทุนสนับสนุนครึ่งหนึ่งของค่าเช่า เอ่อ ฮะทำนองนี้นะ ห้าห้า ห้าบูธปีละห้าบูธ คล้ายๆอย่างนี้นะ อันนี้ไอเดียผมนะผมยังไม่ได้เสนออะไรเลยนะผมมาฟังความคิดเห็นเนี่ย ปีละห้าบูธ ในแฟร์ระดับโลกสักประมาณสามแฟร์เพื่อที่จะเปิดพื้นที่ commercial ให้เข้าไปใน international market ครับโอเคครับ
แล้วทีนี้ถ้าไม่รวม art fair สมมติว่าศิลปินได้เชิญไปแสดงต่างประเทศ ค่าใช้จ่ายปกติตรงเนี้ยคนที่ออกก็เป็นตัวศิลปินเอง ฝั่งที่เขาเชิญหรือว่าเอกชนคนที่ออก ถ้ามันมีนโยบายที่ว่าอย่างน้อยสนับสนุนค่า transportation shipping ค่าจัดการต่างๆ เมื่อได้ไปแสดงต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้ไหม
คืออันนี้สงสัยระยะยาวมันต้องไปที่ Art Fund Art Fund ที่จะต้องเป็นส่วนหนึ่งของ ไอ เหมือนกับ Art Council คือซึ่งธรรมดาเวลาที่อยู่ในต่างประเทศมันอยู่ใน Art Council แต่ประเทศไทยมันยังไม่มี Art Council เลย นะฮะไอไอตัวนั้นน่ะ มันน่าจะอยู่ในตรงนั้น แต่ถ้าในระยะใกล้ ระยะใกล้ๆก่อนที่ Art Council จะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ยนะ อาจจะ apply ขอที่ กองทุนศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย ซึ่งก็กำลังมีการปรับนโยบายให้รองรับตัวนี้ด้วยครับ นี่เรียนอีกทีนะฮะท่านอย่าเพิ่งท่านอย่าเพิ่งแบบฟังแล้วแบบนึกไปว่าผมคือกระทรวงวัฒนธรรม ผมไม่ได้เป็นนะฮะผมเป็น <laughs> แค่ซอฟต์พาวเวอร์แต่อะไรที่ผมตอบได้ผมก็จะตอบครับ เชิญครับอันนี้ที่ออนไลน์
อันนี้คำถามจากออนไลน์นะคะ น่าจะคล้ายๆกับคำถามที่เพิ่งถามไปเมื่อกี้ค่ะ คือเขาถามว่ามี funding ให้ศิลปินเดินทางไปทำงานในต่างประเทศไหม ตอนนี้มีจดหมายเชิญค้างไว้อยู่เยอะเลย อย่างเช่นพวก residency บางประเทศ บางโปรแกรมไม่ครอบคลุมค่าเดินทาง ทำงานกินอยู่ พอจะมีนโยบายส่งศิลปินไปต่างประเทศไหมครับ funding นี้ก็คือรวมไปถึงทั้งศิลปิน curator นักวิชาการศิลปะทั้งระบบด้วยนะครับ
ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ให้มีนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวไปทำให้มีแล้วจะมาบอกว่ามี เดี๋ยวไปบอกว่ามีแล้วมันไม่มีเราก็ไปการโกหก เชิญครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ตั้งแต่แรกบอกว่าเออ แกลเลอรี่จะคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องภาษีเป็นศูนย์ขอ Art Focus มามาพูดหน่อยฮะเชิญครับ คิดยังไง
ขอตรงนี้ละกัน
อ่ะตรงนั้นได้
ถามนะคะ คือมันถ้าเป็นสูตรก็จะดีค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรา ship เข้า ship ออกอย่างน้อยสี่ห้า shipment ต่ออาทิตย์ ซึ่งมันก็คือค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงไม่ว่าจะไป art fair ไปเอ่อ exhibit ในแบรนด์อื่นๆของทางไทยหรือว่าจะนำเข้าที่เขาซื้อจากแบรนด์อื่นๆแล้วก็เข้ามาให้ลูกค้า ตอนนี้ หา creative solution อยู่ก็คือทำแบบให้มันตรงกันก็อยากให้ทำให้มันตรงเหมือนกันเราจะได้ทำงานง่ายๆเหมือนกันแล้วค่าใช้จ่ายก็คือไปทำ production ให้ดีขึ้นสำหรับแกลเลอรี่ได้
ออนไลน์ไม่ได้ยินกำลังโดนว่าอยู่ตลอดเวลาโดนว่าว่าปิดกั้นอ่ะ
ออนไลน์ไม่ได้ยินใช่
ใช่เขาว่าว่าเราปิดกั้นไม่ให้เขาได้ยิน
เขาเขาเขาบอกว่าเรา เอ่อ art auction นะฮะมีความเห็นที่มา
ค่ะทางทางถังนะคะ ถ้าเอ่อ tax เป็นศูนย์ก็จะช่วยมาก ๆ เลย เพราะว่าตอนนี้ทำงานแบบเรื่อง shipping เนี่ยสี่ห้า shipment ต่ออาทิตย์ ซึ่งมันเป็นงานเร่งตลอดเวลา ตอนนี้เราใช้วิธี <laughs> ดี เอช แอล กัน แล้วมันก็ต้อง declare ตรงๆ ถ้ามันเป็นศูนย์ได้ มันก็จะทำงานง่ายขึ้น เราก็จะไปไปโชว์ใน Art Fair มากขึ้น แล้วเราก็มี branch อื่น ๆ ด้วย เวลาลูกค้าซื้อของนำเข้ามา เราก็จะช่วยเขาได้ง่ายขึ้น ถ้าเราประหยัดตรงนี้ไปได้ เราก็จะทำ production ค่าเอ่อ exhibition production ของเราได้ดีขึ้นเหมือนกัน
เชิญฮะครับ
ค่ะก็ในเรื่องของ auction ยังยังไม่มีคำถามแต่ว่าพอดีว่าติดอยู่นิดนึงอะค่ะเนื่องจากว่ามีนโยบายที่บอกว่าจะมีการให้ลงทะเบียนศิลปินใช่ไหมคะที่ผ่านนโยบายไปแล้วก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ว่ามันจะมีตรงที่บอกว่าแนวคิดที่คณะกรรมการมีดำริจะเสนอ ซึ่งเขียนไว้ว่าการผลักดันให้อาชีพศิลปินมีตัวตนทางกฎหมาย เพื่อเป็นประโยชน์ในด้านภาษี อาจจะไปขัดแย้งกับปี สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านแล้วหรือเปล่าคะเพราะว่าบอกว่าจะสามารถลดหย่อนภาษีได้ในทางฝั่งผู้ซื้อและฝั่งศิลปิน หมายถึงว่าเรามีเกณฑ์อย่างไรอะไรเงี้ยค่ะ
คือคือเดี๋ยวเราจะทำเหมือนกับว่าของของหกเจ็ดเนี่ยเราพยายามจะทำรายชื่อ แล้วรายชื่อนี้มันจะถูกบันทึกใน ฐานข้อมูลของสรรพากร พอบันทึกในฐานข้อมูลสรรพากรพอเวลาเราไปซื้อขายกับรายชื่อตามบันทึกนั้น มันจะอัตโนมัติได้ไม่เกินหนึ่งแสนบาทไปเลย มันจะไปอย่างนั้นก่อนแต่เรื่องของการพัฒนาพัฒนาเหมือนหลักการในการให้ศิลปินมีตัวตน อันนี้มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องประกันสังคมอะไรพวกอย่างนี้ค่ะมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายประกันสังคมการสิทธิพลเมืองอะไรพวกนี้มากกว่า สิทธิสวัสดิการอะไรเยอะฮะเหรออาจารย์กูให้อธิบายไม่ได้อยู่ในนั้น
ขออนุญาตเสริมข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่านอกเหนือจากส่วนด้านงบประมาณที่ว่าเรารันไปตามโครงการที่เราเห็นเนี่ยนะคะส่วนที่เป็นคู่ขนานไปเนี่ยส่วนที่อาจจะทางทางราชการเนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยพยายาม รันข้อมูลกันอยู่ที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นเรื่อง มาตรการสิทธิประโยชน์ของแต่ละอุตสาหกรรมทั้งสิบอุตสาหกรรมอย่างศิลปะเนี่ยเราก็ส่งข้อมูลที่เป็นสิทธิสวัสดิการของศิลปินโดยเราอิงอ้างอิงจากต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยที่เขาได้รับกันเนี่ยเราก็ส่งเข้าไปคือแล้วเราแล้วทีเนี้ยทาง เมื่อทางซอฟต์พาวเวอร์หรือเราส่งเรื่องเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะ วิธีทำงานภายในจะเป็นลักษณะเนี้ยคือจะประสานไปยังอย่างเช่นอ่ะกระทรวงวัฒนธรรมหรือทางด้าน กระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมอบหมายเข้ามาดูเข้ามาดูเราดูว่า กฎหมายไหนกฎกระทรวงหรืออะไรที่เกี่ยวข้องที่จะรันลงมาที่ศิลปะได้อย่างเงี้ยหรือว่าเทียบเช็คว่าโอเคศิลปะนะเอ่อศิลปทางสาขาภาพยนตร์ก็มีความต้องการอย่างเงี้ยดนตรีก็ต้องการนี้เหมือนกันถ้ามาเทียบตรงกันเนี่ย เขาก็จะไปดูว่าเขาจะสามารถแก้ข้อกฎหมายได้บ้างที่จะสนับสนุนเรื่องสิทธิสวัสดิการด้านนี้ซึ่งอย่างที่ทางศิลปะเบื้องต้น เออมันยังเป็นแบบมันยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดนะคะมันแค่เริ่มต้นเสนอเข้าไปซึ่งเราก็ มีสิทธิ์ที่จะเสนอได้อีกอะไรอย่างเช่นเรื่องเอ่อการประกันสุขภาพหรือรายละเอียดอื่นที่เกี่ยวข้องหรือประกันวิชาชีพหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะพูดได้ไม่ไม่ละเอียดศิลปินค่ะ
ศิลปิน curator ศิลปิน curator
ใช่ใช่คือเราจะครอบคลุมให้ครอบคลุมกับผู้ประกอบอาชีพศิลปะแล้วก็ที่เกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ย
ผู้ประกอบอาชีพศิลปะ นักดนตรีอะไรที่ที่ไม่ใช่สายเรานักดนตรี
ใช่ค่ะ ใช่ อะไรอย่างเงี้ยคือกระบวนการทำงานก็จะเป็นอยู่ในลักษณะนี้ในในช่วงต้นค่ะแต่ว่าแน่นอนว่ามันมีจุดเริ่มต้นที่ตั้งต้นขึ้นแล้วก็กำลังดำเนินการในในในด้านที่เกี่ยวข้องอยู่อะค่ะเรากำลังทำในในคู่ขนานกันอยู่ค่ะก็ถ้าเกิดว่ามันค่อยๆชัดขึ้นหรือมีอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ขยายความส่งสื่อสารกันอีกทีค่ะขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้เรื่อง
เชิญครับเมื่อกี้ เชิญครับนะ
เมื่อกี้เรื่องภาษีนี่อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนไหมคะที่ที่ถามเมื่อกี้ค่ะคือมันเป็นสองประเด็นที่แยกกันอย่างชัดเจนนะคะอยู่ตรงไหนเอ่ย มันเป็นสองประเด็นที่แยกกันอย่างชัดเจนอันแรกก็คือว่าทำให้ทำให้ศิลปินเนี่ยสามารถที่จะ มีประกันในเรื่องของสุขภาพเรื่องของเหมือนบุคคลทั่วไปแต่อีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือเมื่อตัวเองเป็นศิลปินแล้วเนี่ยเอามาเข้าระบบเพื่อที่จะเวลามีการซื้อขายเนี่ยชื่อเขาจะได้อยู่ในนั้นมันคนละเรื่องกัน ค่ะ
ไม่ได้มาในฐานะของ Art Gallery นะฮะ แต่ว่ามีประเด็นหนึ่งที่จริงๆติดค้างแต่เมื่อเช้าแล้ว คือผมเข้าใจว่าในหลาย ๆ พื้นที่ในของ Art Gallery หรือ Museum เองก็ตามเนี่ย ในประเทศนี้ที่มีลักษณะของการ censorship อยู่สูง ตัว Artist เองไม่ได้รับการคุ้มครอง ไม่มีสำนักกฎหมายอะไรเข้ามาคุ้มครองพวกเรา เพราะฉะนั้น ความคาดหมายอย่างหนึ่ง ถ้าเราดูงานศิลปะระดับโลกเนี่ย มันคือการสามารถจะพูดได้อย่างเต็มที่ ถ้าคุณฝันถึงขนาด สี่พัน ล้านที่จะเป็น Market Cap คุณต้องสามารถพูดได้ในหลายประเด็นได้ด้วย แล้วนั่นคือเป็นมาตรฐานของโลกนี้ แล้วผมเชื่อว่าถ้ามีสำนักกฎหมายคุ้มครองตัว Artist Gallery ในเรื่องประเด็นที่พูด มันน่าจะทำให้เราไปสู่จุดที่ระดับโลกได้ขอบคุณครับ
เอ่อ เรียนเชิญคุณท็อปฮะเอ่อเมื่อกี้เอ่อแมงโก้แมงโก้ มาพูดอะไรหน่อย เพราะว่าแต่เมื่อกี้ไม่รู้ได้ฟังหรือเปล่าอ่ะเรื่องไอ้ไอ้ waive ภาษีอันนี้นะผมคิดว่ามีผลต่อ Art Fair หรือ Art Fair อยากจะให้มีอะไร
ก็ถ้าขอสวัสดีครับทุกคนขอโทษที่มา late ครับก็ถ้าเกิดอืมในในในมุมมองของ Art Fair ครับของ Mango Art Festival ที่จัดกันมา สามสี่ ปีเนี่ยครับแล้วก็ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่แฟร์ผมคนเดียวนะครับที่ที่จัดผมคิดว่าสิ่งที่ผมต้องการความช่วยเหลือหรือ advice หรือแบบหรือ connection เนี่ยอาจจะเป็นทางด้านเรื่อง marketing อะครับ คือทุกครั้งที่ทุกคนพยายามไปขายงานนะผมทุกคนนะผมคิดว่าผมขายงานให้ครบ collector ทั้งประเทศแล้วครับ แล้วก็เรียกเขามาแล้วคือคือคือผมว่ามันเต็มมันอิ่มแล้วอะคือเราทำยังไงที่ต้องสามารถเชิญแขก วี ไอ พี จากเมืองนอกจากประเทศ neighboring countries เนี่ยมาซื้องานศิลปินไทย ไม่ต้องซื้อที่ Art Fair ผมก็ได้ครับ ซื้อผ่านที่แกลเลอรี่ก็ได้ครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้มีราคาจะได้เพิ่มสูงขึ้นกันเรื่อยๆ และมีคนเล่นคนเล่นงานศิลปะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดรัฐบาลสามารถแชร์ connection จาก Thailand Connect แล้วก็อืมสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดคือทำงานกับ ที เอ อี พี คือ ที เอ อี พี เนี่ยอย่างฝรั่งเนี่ยเขาประทับใจมาก เพราะว่าพอลงมาจากงวงช้างเนี่ยจากงวงช้างมาถึงอืม immigration gate เนี่ยมันไกลใช่ไหมแล้วก็สมมติว่าเจ้าของแกลเลอรี่ที่มาจากเยอรมันเนี่ยขาก็ไม่ค่อยดี แต่พอมีรถ cart ไปรับเนี่ยคือ make everything so much easier พอมาถึงที่แฟร์ผมเขาก็จะแบบว่า calm down แล้วไม่ค่อยเครียด แล้วก็หลังจากอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แล้วก็ผมนี่ก็ willing ที่จะแชร์ เพราะตอนนี้ผมก็มี connection เยอะนะครับ คือช่วง weekend เนี่ยถ้าเกิดรัฐบาลหรือจะอะไรเนี่ยอืมพามา get gathering ก็ได้ จากพวก gallerist หรือคนที่มา participant กับงานผมนะครับ มาแชร์กันว่าเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการจะเห็นภาพรวมว่าใน Art Festival ของเราคืออะไร แล้วเรามาเรามาแชร์อืม problem แล้วก็ solving problem ไปด้วยกันก็ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับทางทางฝั่งปีนี้มีท่านไหนแชร์ไอเดียได้นะครับเชิญครับเชิญครับเชิญเลยฮะวันนี้เรามาพูดนะกรุณา
สวัสดีครับชื่อชื่อแทนนะครับนวินอูทองเป็นที่จริงที่จริงมีประเด็นจากตอนเช้าแล้วก็พยายามหา aspect เพื่อที่จะแชร์ได้ก็ก็เดี๋ยวจะลองเอ่อถือว่าเป็นการให้ Data เพิ่มแล้วก็อยากอยากจะให้มอง frame อย่างอื่นเพิ่มครับ คือเอ่ออย่างเอ่อแชร์ก่อนผมอายุ สามสิบเอ็ด ปีนี้เนาะเมื่อเมื่อเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว สิบสอง ปีที่แล้ว ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่ผมอยู่มปลายอ่ะมันเป็นช่วงที่ ที ซี ดี ซี fully activate ครับ แล้วก็แล้วก็มีมี narrative ของของเอ่อ creative economy อะไรแบบนั้นเข้ามาเนาะเอ่อสิ่งที่อยากแชร์ก็คือเรื่องเรื่องที่จริงในในในหลังจากที่ผมจบมาแล้วคนในรุ่นเดียวกันนะครับจริงผมจบนิเทศเนาะมันก็จะมีคนที่ไปทำภาพยนตร์ คนที่ทำศิลปะอย่างผมทำศิลปะร่วมสมัยร่วมสมัยเนาะเป็นเป็น creator อิสระด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็จะยาวไปถึงคนทำกราฟิก คนทำลึกลงไปก็คือ illustration ยาวไปจนทำฟอนต์ทำอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีสายแฟชั่นด้วย ก็คือถ้าเกิดอยากจะให้คณะกรรมการลองมอง frame ที่ที่เหมือนเราแลกเปลี่ยนกันภายในครับ มาไม่ว่าจะเป็นงานฝั่งกราฟฟิตี้จนไปถึงนักเขียนอะไรเงี้ยเหมือนถ้าเข้าไปดูวิธีที่ที่เราผลิตแล้ววิวิวิธีที่เราแลกเปลี่ยน dialogue กันนะเหมือนเหมือนข้างในมันจะมีแผงอยู่เราคิดว่าถ้าเกิดถ้าเกิดมันสามารถช่วยได้หรือสามารถ trigger หรือ activate ไอไอซอยเล็กเล็กๆเหล่าเนี้ยคิดว่ามันก็จะน่าน่าจะช่วยเรื่องแบบว่า living artist ด้วย เพราะว่าเพราะว่าจาก frame ที่มองก็เข้าใจว่ามันจะเป็นมุมมองที่ค่อนข้างมองผ่าน art market อย่างเดียวเนาะก็ก็ก็อยากจะให้ลองนึกวัฒนธรรมในมุมมอง dynamic ด้วยที่จริงที่จริงเห็นด้วยกับพี่แอนครับที่ที่ที่เวทีเนี้ยมันเปิดมาแล้วมันก็ทำให้เราสามารถคุยกันเองได้ก่อนเนาะก่อนที่เราจะ propose อะไรทุกอย่างที่ที่ที่ artist ค่อนข้างเป็น product มากๆอ่ะหมายถึงเราก็หาวิธี hack แล้วก็หาวิธีคุยและเข้าใจ dynamic ในตัวมันเองในในใน cultural dynamic อะไรเงี้ยครับก็ประประมาณนั้นที่อยากแชร์ครับครับ
แต่สิ่งที่ผมจะพูดก็คือว่าถ้าดูในแผนนะครับในแผนหก หกแปด หกเจ็ดไม่พูดละเพราะมันไม่ทันหกแปดเนี่ยถ้าเรามองกันถึงในเชิงของเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่มีตัวไหนที่กระตุ้นเศรษฐกิจเลยนะแผนเศรษฐกิจเนี่ยคือผมต่อจากคุณท็อปนะครับกรณีของ Art Fair เนี่ยที่จริงมันสามารถน่าจะวางแผนไว้ในหกแปดเนี่ยน่าจะมี Art Fair ในระดับไหนก็ได้นะครับแม้แต่ไปสนับสนุนแมงโก้ก็ได้ทำร่วมกับแมงโก้จัดให้มันใหญ่ขึ้นทำสเกลให้มันใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้พูดในเชิงเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าปัญหาเราคือคือเราไม่มีเรื่องทุนเมื่อมันไม่มีทุนเนี่ยมันจะไปสนับสนุนใครก็ไม่ได้และไอ้ตัวเศรษฐกิจตัวนี้มันจะเป็นที่มาของทุนในการที่จะไปเกิดกิจกรรม Resident ไปสนับสนุนศิลปินคนนั้นคนนี้เนี่ยมันทำได้หมดนะครับถ้าทำแบบนี้ให้รัฐบาลเห็นว่ามันจะเกิดเศรษฐกิจที่มันจะหมุนเข้าแล้วศุลกากรสรรพากรก็จะเห็นด้วยว่าไอ้ที่ตัวเองเนี่ยกักไว้ไม่ยอมให้ต่างๆเนี่ย Circle นะครับไอ้ที่ไปให้ลดหย่อนเป็นศูนย์เนี่ยแล้วเงินที่เขาหายไปเนี่ยเขาจะได้จากตรงไหน เมื่อคุณทำให้ แกลเลอรี่เนี่ยไปหาเงินต่างประเทศมาได้เขาขายได้เท่าไหร่เขามาเสียภาษีในประเทศ นะครับเขาต้องกลับมาเสียภาษีในประเทศมันก็จะได้เงินในตรงนั้นกลับมาเข้าเข้าประเทศโดยที่ไปลดจากศูนย์คือมันจะต้องให้เขาเห็นภาพนะครับว่าคุณไปลดจากตรงนั้นศูนย์เนี่ยและไอ้ที่หายไปเนี่ยคุณไปดึงจากตรงไหนได้บ้าง ดึงให้คนทั้งศิลปินทั้งแกลเลอรี่ทั้งหมดเข้าสู่ระบบเมื่อมันเป็นระบบแบบนี้ในการส่งเสริมเนี่ย สรรพากรศุลกากรเขาก็จะยอมรับเพราะมันเป็นระบบนะฮะ มันมีระบบว่าเออตรงนี้มันหายไปเดี๋ยวไปเอาจากตรงนั้นได้ ถ้า เอาเงินไปสนับสนุนห้าแกลเลอรี่ที่จะไปบราเซลอะไรต่างๆเนี่ย แล้วเขาจะได้อะไรกลับคืนมารัฐบาลจะได้เงินคืนจากตรงไหน นะครับอธิบายให้เข้าใจในเชิงโครงสร้างว่าถ้าเขาไปแล้วขายงานได้ แล้วมันก็จะได้เงินมาเสียภาษีในประเทศนะครับผมว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันต้องพยายามฉายให้เห็นภาพของวงจรให้มันครบ ครบลูปฮะไม่งั้นเนี่ยทุกคนก็อยากจะได้สิทธิพิเศษต่างๆแต่เขาไม่ได้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับในทางการคลังเนี่ยเขาจะตอบคุณจะต้องตอบเขาให้ได้ว่าถ้าคุณเอาผมเป็นศูนย์เนี่ยคุณจะให้ผมไปหาเงินจากตรงไหนคุณต้องชี้เป้าด้วย เราก็ต้องอธิบายเขาได้ด้วยว่า ก็ถ้าผมขายงานได้ผมก็มาเสียภาษีให้คุณถ้าคุณถ้าคุณไม่สนับสนุนผมผมก็ไม่มีทางได้เงินเงินตราต่างประเทศณขนาดนี้เป้าหมายของเราก็คือว่าในทางเศรษฐกิจเนี่ยรัฐบาลต้องการเงินตราต่างประเทศเพราะในประเทศมันไม่มีเงิน วันนี้เราไม่มีเงินครับมีแต่เสียที่ได้เป็นเงินเป็นพันเป็นหมื่นล้านเนี่ยแต่เขาก็ไม่ได้เอาเงินมาใส่ศิลปะ แต่ถ้าจะเอาไปเอาเงินเสียหมื่นล้านแสนล้านมาเนี่ย รัฐบาลมี incentive อะไรที่จะทำให้เขาได้ประโยชน์จากการที่เขาต้องมาซื้องานศิลปะของพวกเราที่นั่งอยู่ในห้อง ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นหน้าที่ครับของคณะกรรมการต้องคิด คิดที่จะ วางแผนไปเลยว่า ปีหกแปดเนี่ยเราจะให้มันเกิดเศรษฐกิจแบบนี้ ตอนนี้เนี่ยที่เสนอมาเนี่ยนะครับมันยังเป็นเรื่องกิจกรรมแม้แต่จะไปสอนครูสอนอะไรต่างๆเนี่ย จริงๆเรื่องแบบนี้เขามีกระทรวงรับผิดชอบอยู่แล้วคุณไปให้เขาทำเถอะไอ้ที่คุณต้องทำที่ เขาไม่คิดเนี่ย คุณต้องคิดให้เขา ผมว่าอันนี้หน้าที่ของกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ต้องคิดเรื่องแบบนี้ครับไม่งั้นเนี่ยคุณมานั่งเดี๋ยวจะทำ หอศิลป์อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าหอศิลป์ก็จะมีคนอื่นทำได้นะครับเอาเงินสองร้อยห้าสิบล้านเนี่ยมากระตุ้นเศรษฐกิจได้ไหม มาบริหารเศรษฐกิจได้ไหม เดี๋ยวพอเงินเรามีเงินมาปุ๊บไม่ต้องห่วงครับ ไอ้ คอลเลกชันอะไรต่างๆเนี่ย มันต้องทำได้อยู่แล้วแต่เพราะว่าระบบการจัดการมันไม่ดีฮะ ประเทศเรามี museum มีอะไรต่างๆแต่การจัดการบริหารจัดการมันห่วย มันถึงเป็นแบบนี้ ตอนนี้เรามาแก้ปัญหาไอ้ที่เขาทำห่วยแค่นั้นเองแทนที่เราจะไปคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวว่ากันไอ้เรื่องนี้เป็นปัญหา ระยะยาวเดี๋ยวค่อยว่าเอาปัญหาระยะสั้นสองร้อยห้าสิบล้านมากระตุ้นวงการได้ไหมไหนๆก็จะได้เงินมาแล้วเนี่ย ทำแบบนี้ได้ไหมคิดแบบนี้สิครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ พอดีเมื่อกี้มาไม่ทันตอนช่วงต้นของ session ตอนบ่าย ไม่แน่ใจว่าเหมือนหรือต่างกับตอนเช้ายังไง คล้ายๆกันใช่ไหมคะ โอเค ไม่แน่ใจว่าอยากจะฝากว่า เอ่อเท่าที่ฟังมามันมีความเป็นว่าแกลเลอรี่ที่เป็น commercial มีการผลิตทางการเกี่ยวกับเม็ดเงินทุกอันเลยอะไรเงี้ยค่ะ พอดีลีทำพื้นที่ทางศิลปะอิสระ เป็น independent run space อะไรเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าอยากให้ฝากคิดไว้ในนโยบายด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
พูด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 ยาวกว่านี้สักนิดหนึ่งก็ได้ฮะว่าอยากจะให้ส่งเสริมอะไร อยากจะให้ waive ภาษีหรืออะไรอยากพูดให้ยาวกว่านี้สักนิดขออภัยฮะ กรุณาฮะจะเพราะว่าจะได้จะได้
ก็เออก็คิดว่าอยากได้ funding ที่แบบว่าให้เงินมาช่วยสนับสนุนในการทำกิจกรรมอะไรเงี้ยค่ะ คือมันมี เอ่อพื้นที่ที่ว่าไม่ได้ทำงานที่เพื่อการขายอย่างเดียว คือคิดเป็นโปรแกรมทำเรื่องอื่นมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้ามีเงินมาสนับสนุนกิจกรรมพวกนี้หรือช่วยค่าเช่า ก็น่าจะดีขึ้นค่ะ
เห็นด้วยมากๆคือจริงๆแล้ว ผมคิดว่าศิลปะบ้านเราน่าจะต้องขับเคลื่อนด้วยเอกชนนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ art space ที่มันเป็น non profit เนี่ย มันมันก็น่าจะถูกสนับสนุนในทางใดทางหนึ่งแต่ปัญหามันก็คือว่าจะต้อง define ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าเขาก็จะมีปัญหาแม้กระทั่งเรื่อง มูลนิธิ มูลนิธิในประเทศไทยตัวอย่างเช่นมูลนิธินี้ มูลนิธิเอ่อ หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครเนี่ยถึงวันนี้ก็ยัง เอ่อให้คนบริจาคโดยที่แบบเอาไปหักเป็นภาษีค่าใช้จ่ายไม่ได้ เนี่ย ทั้งที่จริงๆพิสูจน์ตัวเองว่าสิบกว่าปีก็ยังทำไม่ได้อันนี้เป็นตัวอย่างของวิธี implement เหมือนเหมือน policy มันมีได้แต่มัน implement ยากเหลือเกินแต่เห็นด้วยมากๆฮะว่าเอ่อเหมือนกับว่า เอ่อ art public space ควรจะหาวิธีช่วยเหลือครับเชิญครับ
ค่ะวิภาวีค่ะวันนี้ก็เป็นผู้สังเกตการณ์นะคะ แต่ว่าก็เข้าใจว่าทางทีมงานก็คงจะแบบเห็นภาพรวมในภาพใหญ่อยู่ แต่สำหรับผู้ที่มองอยู่อะค่ะ เราจะเห็นว่ามันคล้ายๆจิ๊กซอว์หลาย ๆ ชิ้นนะคะ มันจะดีมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าในการนำเสนออะค่ะ อาจจะเป็นใน Presentation ให้เราเห็นว่าปัจจุบันมันมีอะไรที่มันเป็นมีอยู่แล้ว และสิ่งที่มันเป็นช่องโหว่หรือขาดไปคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ แล้วสิ่งที่เสนอมาตรงนี้มันจะมาเติมเต็มยังไงอะไรเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ประติดประต่อเชื่อมโยงได้ เพราะว่าท้ายสุดมันอาจจะไม่ได้มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือสิ่งเดียวที่ดีที่สุด แต่ว่ามันคือการชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสีย แล้วก็อะไรที่มันจะคุ้มกว่ากันอะไรเงี้ยค่ะ อย่าง Presentation ที่บอกว่าเป็นข้อๆว่าจะทำอะไรทำอะไรอะค่ะ ถ้าสามารถเหมือนกับเขียนได้ว่าผลที่คาดว่าจะได้รับจากสิ่งที่ทำในข้อนั้นคืออะไร แล้วถ้ามันสามารถระบุเป็นตัวเลขได้ด้วยนะคะ ว่ามันสามารถสร้างเม็ดเงิน หรืออะไรที่มันวัดเป็นตัวเลขได้อะค่ะ มันก็อาจจะช่วยในการแบบโน้มน้าวหรือทำให้คนแบบเอออินเข้ามาได้มากขึ้นนะคะ รวมถึงแบ่งเป็นข้อดีข้อเสียด้วยนะคะ เพราะว่าการทำสิ่งหนึ่งมันก็คงจะกระทบอีกสิ่งหนึ่งอยู่แล้ว อย่างเช่นแบบการแบบเรื่องภาษีศูนย์เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทั้งมีผู้ที่ได้รับผลประโยชน์แล้วก็ผู้ที่เสียผลประโยชน์ ถ้า list ออกมาแบบชัดเลย ซึ่งเชื่อว่าทางกรรมการก็คงจะมีความแบบมีข้อมูลตรงนี้อยู่แล้วอะค่ะ พอมันชั่งน้ำหนักกันปุ๊บ คนที่ดูก็จะได้มาช่วยกันตัดสินว่ารับได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ รวมไปถึงพูดถึงระบุด้วยนะคะว่าข้อดีข้อเสียที่มันจะกระทบกระทบกับใครบ้างในวงการนะคะ อย่างเช่นแบบศิลปินหรือแกลเลอรี่หรือว่าผู้ที่สะสมงานเนี้ยค่ะในมันจะช่วยในเรื่องของการรับรู้ข้อมูลมากกว่าค่ะ อันนี้พูดแนะนำในเชิงแบบข้อมูลที่เวลาได้ดู Presentation ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอนิดนึงนะคะเมื่อกี้ตอนแรกว่าจะขึ้นมาพูดเรื่องลดหย่อนภาษีของ เอ่อคนอื่นๆในวงการที่ไม่ใช่ศิลปิน ว่าถ้าเผื่อสมมติว่าลดหย่อนจาก สามสิบ เป็น หกสิบ เหมือนกับศิลปินมันจะมีความเป็นไปได้ไหม เพราะว่าคนในวงการนี้ก็มีอีกมากมาย ไม่ใช่มีศิลปินอย่างเดียว อันนั้นหนึ่งแต่ว่าคิดไปคิดมา เราก็เจอสรรพากรถามอยู่ตลอดเลยว่าขาดทุนอยู่ตลอดเนี่ยทำธุรกิจจริงหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้คือปัญหา เพราะเราทำโอเค เราเรียกไปเป็นแกลเลอรี่เชิงพาณิชย์เนาะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าเรา make profit อ่า อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งคือเรื่องเมื่อกี้บอกว่า Art Council อ่ะมันจะใช้เวลานานมากในการทำระหว่างทางสามารถทำอะไรได้บ้างไหม อย่างที่เมื่อกี้ลีบอกว่า เอ่อพื้นที่เขาเป็นเป็นเอ่อไม่ได้เป็น commercial space art space gallery มีหลาย โมเดลมาก เราอาจจะต้องมาทำการศึกษาตรงนี้ก่อนหรือเปล่าว่ามีโมเดลอะไรบ้าง แล้วใครมีความต้องการอะไรยังไงบ้าง ไม่ใช่ว่าโปรยไปว่าทุกคนทำ auction ทุกคนทำ art gallery commercial ทุกคนอยู่ในบริบทอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ในความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้น อันนี้ก็อาจจะเป็นอันหนึ่งที่เริ่มทำได้ก่อนที่จะต้องรอให้มีการตั้ง art council อย่าง proper อย่างเงี้ยค่ะ
เออผมผมคิดว่าความเห็นส่วนตัวผมมอง